สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสองตัวบนแม่นๆนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผม เมื่อสักครู่ก็ลงสูตรแต้มรวมสามตัวบนลงไปก็หลายสูตรแล้วนะครับ ลองมาดูสูตรที่มีตัวเลขที่เป็นแต้มรวมสองตัวบนบ้างนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ มาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับ สูตรก็บวกกันไม่ได้ยากนะครับผมใช้หลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสี่บวกสอง มีตัวเลขสามตัวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับ ก็หมายถึงหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนนะครับเผื่อท่านใดไม่เข้าใจนะครับ หลักสิบก็คือเลขศูนย์บวกหลักหน่วยเลขเจ็ดก็จะได้เจ็ดแต้มใช่ไหมครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด อ่าหลายท่านหลายหลายท่านก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับมาดูงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้สามเจ็ดเก้านะครับออกเก้าศูนย์เจ็ดก็คือศูนย์เจ็ดก็ได้แต้มเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ด ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้สองหกแปด ออกเก้าศูนย์หกนะครับแต้มหก แต้มหกเข้าที่เลขหก งวดถัดมานะครับ ได้ศูนย์สี่หก ออกศูนย์หนึ่งเก้าแต้มศูนย์นะครับ เข้าที่เลขศูนย์ งวดถัดมาคำนวณได้เก้าสามห้าออกศูนย์เก้าสามแต้มสาม เข้าที่เลขสาม งวดถัดมาคำนวณได้เก้าสามห้าตัวเดิมนะครับออกสองเจ็ดสองแต้มเก้านะครับ แต้มเก้าก็คือหลักสิบบนเลขเจ็ดบวกหลักหน่วยบนเลขสองเจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สามเจ็ดเก้านะครับออกแปดเจ็ดสองแต้มเก้าตัวเดิมนะครับ แต้มเก้า เข้าตัวที่สามนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้หนึ่งห้าเจ็ด ออกหกศูนย์ห้านะครับแต้มห้านะครับห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า เข้าที่เลขห้า งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดหนึ่งสามออกห้าสามศูนย์นะครับแต้มสาม งวดถัดมาคำนวณได้สองหกแปด ออกสี่ห้าสามนะครับแต้มแปด งวดถัดมาคำนวณได้หกศูนย์สองนะครับออกเจ็ดแปดสองแต้มศูนย์นะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ห้าเก้าหนึ่ง ออกสี่เจ็ดแปดแต้มห้านะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้เก้าสามห้า แล้วก็ออกแปดหนึ่งสองนะครับนี่หลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขสอง หนึ่งบวกสองได้สามแต้มสามนะครับ เข้าตัวตรงกลางนะครับ สูตรย้อนหลังให้ดูนะครับมันก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับไม่มีงวดไหนไม่เข้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดรวดนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับว่า แต้มรวมสองตัวบนสูตรนี้จะได้ตัวเลขอะไรนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ วิธีการคำนวณก็นี่หน่วยล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหน่วยล่างเลขหก บวกหน่วยหน้าบวกร้อยนะครับโทษทีบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขหก บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับ หน่วยท้ายครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ด ตัวสุดท้ายเลยต้องบวกสองคงที่นะครับ หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งตัวแรกสูตร บวกสี่บวกสองนะครับ หนึ่งนะครับบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด งวดใหม่ได้หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ไม่รู้ตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับแต่ก็ตรงใจผมนะ แต่ <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมจะชอบเหมือนผมหรือเปล่านะ หนึ่งห้าเจ็ดท่านผู้ชมก็ลองไปดูหลักสิบหลักหน่วยบนที่ชอบบวกกันแล้วมันตรงสามตัวนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมบอกก็ตรงเป๊ะเลยนะ <laughs> ส่วนตัวผมตรงเป๊ะเลยนะครับ สูตรนี้เป็นแนวทางสูตรเก่าที่ผมคำนวณไว้นะครับแล้วมันเหลืออยู่สูตรนี้สูตรเดียวแล้วก็มีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่หลุดแล้วแล้วก็กลับมาเข้าต่อนะครับ อันนี้หนึ่งห้าเจ็ดอยู่ในสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรอื่นผมจดไว้อยู่ประมาณห้าสูตรก็หลุดไปหมด มีสูตรที่สี่สูตรนี้งวดที่ออกสี่เจ็ดแปด มันหลุดนะครับนี่เจ็ดแปดแต้มห้ามันจะไม่มีเลขห้ามันได้แปดเก้าศูนย์ แล้วก็งวดถัดมาที่ออกแปดหนึ่งสองเนี่ยมันกลับมาเดินต่อคือเลขสาม แต่งวดนี้มันได้เก้าศูนย์หนึ่งไม่รู้มันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับตอบไม่ได้เหมือนกัน ก็เลย ลงให้ดูนะครับแต่สูตรที่ยังไม่หลุดก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เข้ายาวมานะครับยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับสูตรที่หนึ่งนี่ งวดนี้ก็ได้หนึ่งห้าเจ็ด มันก็ต่อเนื่องจากสูตรสามตัวบนอ่านี่สูตรสามตัวบนก็อยู่หน้านี้เห็นไหมครับอยู่ใกล้กัน สามตัวบนได้บอกไปแล้วว่ามันก็มีสูตรที่หนึ่ง กับสูตรสุดท้าย ที่ยังเดินนะครับที่ชนเลขสองนี่นะครับ อันนี้สูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับ พอหน้านี้ก็จะเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวบน ที่ผมทำสถิติไว้นะครับสูตรที่หนึ่งนี่คือสูตรที่ยังเดินอยู่ไม่หลุดนะครับ ก็เลยเอามาลงแบ่งปันให้ดูเผื่อใครอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนสูตรที่สี่ งวดที่ออกสี่เจ็ดแปดหลุดไปหนึ่งงวดแหละมันมาเข้าในงวดที่แปดหนึ่งสอง งวดนี้ก็เลยลองคำนวณดูมันได้เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าต่อหรือมันจะหลุดนะครับ แต่สูตรที่น่าตามก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับที่ได้หนึ่งห้าเจ็ด ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่ ทุกแนวทาง ผมก็ลงให้ดูตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนจะเข้าหรือไม่เข้า <laughs> อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเออข้อมูลทำไว้แบบไหน ก็ลงให้ดูแบบนั้นนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปใช้งานเรานะครับ คลิปหน้านะครับคลิปหน้านี่เดี๋ยวจะลงชุดสรุปให้เลยนะครับงวดนี้ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ผมสรุปเร็วนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไปไว้ซื้อสลากกัน นะครับถ้าไปลงใกล้ๆสลากออกหลายท่านอาจจะซื้อสลากไม่ได้นะครับ ในคลิปหน้าห้ามพลาดนะครับผมชุดสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย จะลงให้นะครับส่วนสมาชิกในกลุ่ม ลงให้ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับลงให้ตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรคำนวณทุกสูตรไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับเราถึงจะรู้ว่าสูตรมันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ